จะดามนะครับ ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆชาว SimCity ทุกท่านนะครับ ผม S นะครับผมแล้วก็กลับมาพบกับคลิปที่2นะครับ ที่จริงหลังจากชมคลิป intro ไปก่อนหน้านี้แล้ว ผมพูดทิ้งท้ายว่าจะพูดเกี่ยวกับประชากรเป็นคลิปถัดไปนะครับ แต่ว่าตอนนี้มีปัญหาเกี่ยวกับการ login เข้าเกมนะครับ เขาบอกว่า ปิดการ login อยู่ก็เลยเข้าเกมไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้น ก็เลย เอาเกี่ยวกับ e-guide นะครับ ที่ไปซื้อมานะครับ มาอ่านให้เพื่อนๆได้ฟังฆ่าเวลาแล้วกันนะครับผม อันนี้เป็นในส่วนของCity Service นะครับผมในส่วนของสุขภาพนะครับ ทำไมผมถึงเลือกอันนี้ก่อนก็ ออกแนวสนใจอันนี้นิดนึงนะครับ เพราะว่ามีผลกับ เมืองเนี่ยมันมีมลพิษมาจากไหนไม่รู้นะฮะ แล้วก็ทำให้คนป่วยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็เลยอยากลองอ่านดูว่า ในส่วนของสุขภาพเขาจะมีทิปมีอะไรให้เรารู้เพิ่มเติมหรือเปล่านะครับผม เช่นเดิมครับ ก็ใช้ Bandicam ในการอัดวิดีโอ ซึ่งอันนี้ผมไม่ได้ใช้ ของซื้อแล้วก็ไม่ได้แคร็ก เพราะฉะนั้นมันจะทำได้แค่ 10 นาทีนะครับ ก็จะพยายาม รวบรัดให้ได้เร็วที่สุดนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวอยากจะทำแค่เป็น 2 คลิปนะฮะ ที่เกี่ยวกับสุขภาพ โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ มาเริ่มกันตั้งแต่ย่อหน้าแรกกันเลยดีกว่านะฮะ ย่อหน้าแรกเขาบอกว่ารถพยาบาลนะครับ จะตอบสนองเกี่ยวกับคนป่วย ไม่ใช่คนป่วยสิ คนเจ็บ คนบาดเจ็บนะครับ ก็คือ ซิมที่เป็นถ้าเล่นในเกมมันจะเป็นรูปสีม่วงนะครับ เวลามีคนบาดเจ็บนะครับ แล้วก็พอมีคนสีม่วงปุ๊บ รถพยาบาลก็จะออกไปรับนะครับที่บ้านแล้วก็กลับ มาที่คลินิกหรือว่าโรงพยาบาลเพื่อการรักษานั่นเองนะครับผม แล้วก็เขาบอกว่า ซิมที่บาดเจ็บนะครับ จะตายได้นะครับ ถ้าหากว่ารถพยาบาลไปถึงช้าหรือว่าไม่ได้ไปรับเขานะครับ ซึ่งอันนี้ไม่ได้บอกว่าใช้ระยะเวลานานเท่าไหร่นะครับผม อันนี้เขาบอกว่าคุณได้ยินเสียงไอหรือเปล่านะฮะ เสียงไอเนี่ยถ้าเราได้คลิกตรงพยาบาลนะครับ ก็จะมีเสียงไอเวลาคนมาเข้าโรงพยาบาลนะครับ หรือว่ารถพยาบาล ส่งคนเข้าโรงพยาบาลก็จะมีเสียงไอไอแฮมไอแฮมอยู่ที่โรงพยาบาลนะฮะ หรือว่าไปคลิกที่บ้านแล้วก็ขึ้นว่ากำลังป่วยเนี่ยก็มีเสียงไอเหมือนกันนะฮะ แล้วก็ถ้าเป็นคนบาดเจ็บก็จะมีเสียงออกแนวลื่นล้มนะ ถ้าได้ฟังกันนะครับผม เขาบอกว่าควรทำบางสิ่งบางอย่างกับมันนะครับ อย่ามองว่าเรื่องสุขภาพเนี่ยเป็นเรื่องเล็กนะครับผม เพราะว่า ผู้ป่วยที่ไม่ได้รับการรักษาเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปเป็นผู้บาดเจ็บนะครับผม แล้วก็ ผู้บาดเจ็บที่ไม่ได้รับการรักษาเนี่ยก็จะตายนะครับผม แล้วก็เขาบอกว่า ผู้บาดเจ็บเนี่ยเกิดขึ้นได้2อย่างก็คือคนที่ป่วยเป็นเวลานานๆหรือว่าเกิดขึ้นทันทีเลยนะครับ เกิดขึ้นทันทีก็มาจาก อุบัติเหตุแล้วก็ไฟไหม้นะครับ อุบัติเหตุแล้วก็ไฟไหม้ เขาบอกว่า เมื่อมีคนบาดเจ็บเกิดขึ้นนะครับ เขาบอกให้ make sure ก็คือให้มั่นใจว่ามีรถพยาบาลที่พร้อมที่จะไปรับนะครับผม ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วซิมก็จะตายนั่นเองนะครับผม อันนี้ Beyond the Personal Tragedy นี่ผม ไม่แน่ใจว่าออกแนวอะไรแต่ผมแปลว่า ถ้ามีคนที่เศร้าเกี่ยวกับการตายนะครับผม นอกจากจะเศร้าการตายแล้วเนี่ย คนที่ป่วยหรือว่าคนที่บาดเจ็บเนี่ย ก็จะสามารถมีผลเกี่ยวกับเศรษฐกิจของ ระบบเศรษฐกิจของเมืองครับ มียังไงนะครับ เขาบอกว่าคนที่ ป่วยเนี่ยก็จะอยู่แต่ในบ้านนะครับ ไม่ไปทำงานนะครับ เพราะว่าป่วยอยู่ ก็จะทำให้กำไรนะครับของ their place of employment เนี่ยก็คือร้านของเขานะฮะ มีกำไรที่ลดน้อยลงนะครับ แล้วก็ถ้าซิมเนี่ยป่วยเป็นเวลานานๆ คืออยู่บ้านนานๆนะครับ เขาก็จะไม่มีเงินเพราะว่าไม่ได้ไปทำงานนะครับผม ไม่มีเงินที่จะไปซื้อของนะครับ ทำให้ร้านค้าขายของไม่ออก แล้วก็ไม่มีเงินที่จะมาจ่ายค่าเช่าบ้านนะครับ ทำให้ เขาเรียกว่าอะไรอะ eviction เหมือนกับโดนไล่ออกจากบ้านนะ ไม่มีตังค์จ่ายก็ไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม แล้วก็เขาบอกว่า เป็นผลลัพธ์ทำให้เราเนี่ยได้ รายได้น้อยลงนะครับผม แล้วเขาบอกว่า ให้จ่ายเงินเนี่ย ให้จ่ายเงินที่ได้ภาษี จ่ายค่าภาษีที่ได้จาก ประชาชนนะครับ เอามาซื้อคลินิกแล้วก็โรงพยาบาลเพื่อดูแลรักษาคนป่วยแล้วก็คนบาดเจ็บซะก่อนที่มันจะมีปัญหาเกี่ยวกับ รายได้ของเมืองนั่นเองนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของคลินิกนะครับ คลินิกก็จะมีค่าใช้จ่ายเริ่มต้น 20,000 บาทในการซื้อ เสียค่าดูแลรักษา 400 ต่อชั่วโมง สามารถเก็บคนไข้ได้ 10 คน แล้วก็รอในห้องรออีก 10 คน ต้องการ Tower Hall นะฮะ แล้วก็ มีอะไรอีกไหม เขาบอกว่าเป็นคลินิกเนี่ยเป็นสถานที่แรกที่ช่วยดูแลรักษาผู้ป่วยที่ เจ็บไข้ได้ป่วยแล้วก็คนบาดเจ็บนะครับผม เขาบอกว่า คลินิกจะ ติดมากับรถพยาบาล 1 คันอยู่แล้วที่จะสามารถไปรับ นะครับผู้ป่วยมาดูแลรักษานะครับผมเขาบอกว่า อันธรรมดาคลินิกธรรมดาเนี่ยที่ไม่ได้ต่อเติมจะเหมาะกับเมืองที่มีผู้คนอาศัยอยู่น้อยกว่า 5,000 นะครับผมถ้ามากกว่านั้นแล้วนะครับก็ควรที่จะต่อเติมเพราะว่ายิ่งคนมากคนป่วยกับคนบาดเจ็บก็จะยิ่งเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับผมเขาบอกว่า เมื่อไหร่เนี่ยที่เรามีการรักษานะครับ55 คนเนี่ยผู้ป่วย 55 คนเนี่ยก็ควรที่จะ เขาเรียกว่าอะไร คิดคำนึงถึงนะควรที่จะพิจารณาว่าเฮ้ยเราควรวางเป็น hospital แล้วหรือยังนะครับเป็นโรงพยาบาลใหญ่แล้วหรือยังนะครับเพราะว่า เขาบอกว่า ถึง hospital เนี่ยจะจ่ายค่าวางแพงนะครับแต่ว่าค่า จ่ายต่อชั่วโมงค่าดูแลรักษาต่อชั่วโมงเนี่ยจะถูกกว่าคลินิกที่เติมเต็มทั้งหมดนะฮะก็เหมือนกับว่าคลินิกที่เราสร้างมาแรกๆเนี่ยถ้าเราไปต่อเติมโมดูลต่างๆจนเต็มเนี่ยมันจะจ่ายเสียค่าใช้จ่ายต่อชั่วโมงแพงกว่า Hospital นะฮะแพงกว่าโรงพยาบาลนั่นเองเรามาดูโมดูลกันดีกว่านะครับโมดูลมีสัญลักษณ์ของโรงพยาบาลเขาบอกว่าควรจะแปะเอาไว้เพื่อจะให้คนป่วยเนี่ยรู้ว่าตรงนี้เป็นโรงพยาบาลนะครับอันนี้เป็น โรงรถนะครับโรงรถพยาบาลนะครับก็1คันก็เก็บได้4คนนะครับมีค่าใช้จ่าย ดังนี้ค่าต่อชั่วโมงแบบนี้นะ อันนี้ก็เป็นห้องผู้ป่วยเพิ่มได้15คนนะครับผม แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็น Hospital เป็นโรงพยาบาลนะครับจะเห็นว่าวางทีนึงจ่าย120,000แต่ว่า ถ้าไปคิดต่อชั่วโมงแล้วเนี่ยมันจะคุ้มกว่าคลินิกที่เติมเต็มนะครับผม อันนี้ในโรงพยาบาลนะครับในส่วนของโรงพยาบาลเนี่ย มันจะมีโมดูลสำคัญสำคัญอยู่3อันด้วยกันนะครับอันนี้มีเหมือนเดิมอยู่แล้วนะครับโรงจอดรถก็จะเพิ่มเป็น2คันคลินิกเป็นคันคลินิกเป็นคันคลินิกคันเดียวแต่ว่าโรงพยาบาลใน2คันนะครับใกล้จะหมดเวลาแล้วขอพูดเร็วๆอันนี้ก็เป็นห้องผู้ป่วยนะครับก็จะมากกว่าของคลินิกเช่นเดียวกัน Emergency Center นะครับช่วยเพิ่มเวลาก่อนตายให้กับซิมนะครับเช่นปกติแล้วเนี่ยซิมเป็นไข้1สัปดาห์เนี่ยอาจจะทำให้ตายได้แต่ว่าถ้าเพิ่มนี้ไปก็จะเป็น14วันคูณ2เข้าไปนะครับอันนี้เป็น Wellness Center นะครับเป็นรถตู้ที่จะให้ความรู้กับซิมนะครับเกี่ยวกับการ ดูแลนะครับแล้วก็ ไปช่วยลดมลพิษหรือว่าเชื้อโรคนะครับในบ้านหลังๆนั้นนะครับอันนี้เป็น lab นะครับที่ช่วย ลดระยะเวลาการดูแลรักษานะครับ เช่นซิมป่วยมาเข้าโรงพยาบาล เข้าคลินิกเนี่ย2วันกว่าจะหายแต่ถ้าเข้าโรงพยาบาลที่มีแลบอันนี้วันเดียวก็จะหายแล้วก็ไปทำงานได้นะครับผม อันนี้ก็จะเช่นเดียวกันนะครับ ลดครึ่งหนึ่งนะครับผม ทิปเขาบอกว่า ควรที่จะมั่นใจเวลาเราสร้างโรงพยาบาลนะฮะ ต้องมั่นใจว่าบล็อกที่ต่อเติมเนี่ยมีเพียงพอพื้นที่ว่างที่จะต่อเติมได้นะครับผม อันนี้ก็จบ part แรกเกี่ยวกับ health นะครับเกี่ยวกับสุขภาพ เดี๋ยวจะมีเกี่ยวกับ management ยังไง เดี๋ยวไปต่อ part 2นะครับผมก็ขอจบ part แรกมีเท่านี้ครับ สวัสดีครับ